สบายดีพี่น้อง
จับหมวกมาทาง
เอาไปพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แซ่บ
กินต่ำเด้อจ้ะพี่น้อง
กินต
กุ้งกระหารในพุละโตเด้อพี่น้อง
เอาอาหารคนละตัว
ให้แม่ม่านกินกุ้งสะดุ้งซะ
ำกินตำเลยวะ
สร้างเพื่อเพื่อนนะกุ้งสะดุ้งนะ
กุ้งสะดุ้งกับมีบ่
อืม
นี่
สั่งแล้ว
อืมทำไมแม่
ดี
กินตำ
น้ำเจ้าอะไรสะดุ้ง
ไปวะ ไปไว้มาซ่าเลยพี่น้อง
กุ้งเขาลวกสุกแหน่บ่แหน่นั่นแหละเขาเอิ้นกุ้งสะดุ้ง
อืมห้องสะดุ้ง
อืมก็เรียกว่าตึกสะดุ้งได้แล้ว
เอา
อืม
เออก็เพิ่นว่าอีหยังก็เออวางอันเพิ่นคิดอัน กันตายนะ อิหยังก็จะว่ากันแต่ว่ากันตายว่าอีเลิศบ่เอามาหลายๆนะผู้กันตายนะ
เออ
อืมกับอันนี้แหละ
อืม
เอ้า
ปลูกแล้วบ่ตายบ่เพิ่นว่า พากันหัวก็โอนอะไรซะเราเข้าใจแบบว่าปลูกกันคนบ่ให้คนตายในเฮือนความหมายของเรานะแท้จริงแล้วบ่ให้แบบ
อืม
มันจะมีต้นตายต้นคืนแม่นบ่
อืม
ต้นได้กินต้นบ่ได้กินความหมายของเราบ่เดี๋ยวนี้
เออกันกันกันตายกันเพื่อมันตายนำ
เออ เออเฮาบอกว่ากันตายแล้วพอ
เราบ่เข้าใจคำว่าของซูเฮา
อืม กันคนตายบ่ล่ะเขาอะไรซะ
เรามาอยู่นี่จากประมาณสองอาทิตย์แล้วเราเข้าใจแล้ว
เข้าใจยาก
เมียเจ้าเคยเป็นคนแถวบ้านนี่แหละเมียเจ้า
อืม
เป็นแลนไปแลนมาเป็นจ้ะ
อืม
แซ่บเสยพี่น้อง
อืม
เออเขาเสียดายพักว่ะ
ใครได้กินบ่
อืม เฮ็ดไปเฮ็ดมาเพื่อเป็นราคาไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราไม่เท่ายากตัว
พี่น้อง เค็มเนาะ
อ่า
ไปมาคน
อันนี้โอม ทำไมมา
อืมไปไม่มา
เอาอีกตัวหนึ่งพอ
เฮ้ย ไม่ต้องเป็นแบบนี้นะ
อืม
บ่อยากพากันมาบ่อยากพากันรวยกิน
บ่
เอาจอกเลยพี่น้อง
บ่อยากมา ลูกยังบ่ใหญ่บ่แม่นหยังดอกเนาะตะนอม
อืม
กินตัวซีน่ะฉลองก่อน เฮ็ดแล้วพี่น้อง กินแบบธรรมชาติ
เปิดสดเนาะจ้าเนาะ
อืมเปิดสดเลยคิด
ก็ทุกคนไม่เนาะ ป้าอ่านมันเลยกินหลายคน
ของสดบ่ได้กินจักเทื่อข้อย
อย่าไปกินของสดบ่แซ่บ
อืม
อืม ตามหอยแดงก็ไม่ใช่ทำไปซื้อ
เฮ็ดอ่าจ้ะ กินน้ำอารมณ์แซงเพชรพี่น้อง อย่าหาทำ
อืม
เผ็ดเนาะ
อืม
บ่ว่ามันป่นเดี๋ยวนี้เผ็ดดีก็เผ็ดอันนั้นเผ็ดห้าว
แซ่บอยู่ด้วยจ้ะ
อืม ตอนนี้เขาสั่งรถเอาก็แซ่บแล้ว
สั่งเอา สั่งเอาอีกชุดหนึ่ง
อืม
สิบห้า เราเอาชุดสิบห้ามึง
เอาอยู่สิบห้าหลายกว่าจะอาหารเลยเนาะ
อืม
อืม เผ็ดแท้
อืมพี่น้องเลย แน่เป็นเทวดาซะเนาะ <laughs> พอดีทุกต้นมังเพชรห้าวเหมือนกันเนี่ย อืม เพชรแท้ เสียบท้องแล้วเนี่ยเห็นข้าวแล้วป่ะเห็นต้นปลาแดกวะ
ได้ปลาได้สะของไผ่นะ
มามาขึ้นมา
เอามากินไหม
อืม
น้อม ยกปลามาเลยน้อม
ปลาเผานะ
อืม
เบิ้งที่ไปให้เขา
จ้าจ้า
เอาไว้แอบเผา อืม
แซ่บเลยพี่น้อง
เอาเลยพี่น้อง
คนอย่าปลามากินพี่น้อง
ปลาเผา
ปลาเผาไว้ตะเวนไปแล้ว
เผาให้โอน
รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยพี่น้อง
เพิ่นจมยากซื้อให้แม่ม่านกินเนาะ
มามาไอเพชร
อยากกินปลาเผาเพิ่นเห็นปลาลอยอยู่ล้วน
ปลาคงกินมันเหลือหลายขนาด ทำเมียนเมาบ่นี่
อืม
ส้มปลาน้อยนี่
อืม
เอ้า
อืม
เป็นวัดกินอย่างเงี้ย
เสียบท้องเลยบัดนี้
อืม
เป็นวัด
ทุกอยู่อะทุกอยู่แล้วก็เอาหมกินหม
น้ำมันปลาก่อน
โอ้แล้ว
เอาติดมือ
กินปลาเผาไปเนาะ
รับ
อืม
แม่มากินข้าวเลยแม่
ซีนะ รับซีนะเผยบ่าวแพน
เฮ็ดเอง
นี่
ซื้อมือโอนซื้อมาเฮ็ดเอง
มาไหม เผ็ดแท้เนี่ย
แต่พาบอกกบมามาขม
บ่ผม
อ๋อ
อืม
มา
พามาขม
ตอนนั้นแหละ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาซื้อบีมากกว่านึงบอกขมแห้งอ่ะบีนะ
ตำเพื่อนอีก้อยเลย
กินข้าว
ท้องท้องเธอ
ตรงที่เพชรแค่
เฮ็ดของได้เลย
มามา
ท้องสุดยอด
เฮ้ยท้าตอนปลาแดกมาไหนเฮ้ย
อืม
มาเองนะอืม
เฮ็ดกันฮะอือฮึ
บ้านปลาแดกแซ่บขนาดพี่น้องเลย
น้ำจอกนะแก๊สกินนะ
อ่ะ
อย่างเดียว
เจาะแก้วหน่อยหนึ่งเลยสิจ้ะ
แล้วถ้าจะจอกแล้วนะ
อืม
อืม เฮ้ย
เอาเจาะแก้วฮะ
ไปมารอบหน้าเออสิมาให้
อะไรอย่าง
จอกยางค่ะ
เพราะว่าอยู่เครื่องฮะ
บอกลงมาเนี่ย
โลนึง
จอกแล้วข้างหลังเลย
อืมเอามาเจะลงมาอื่นเอามามันโลฮะ
เออ ว่าอยู่
เอามาใช้อะไรจอกอย่างมันสบาย
เออนะคนมาบักหลายมือจอกกินน้ำ
หกหน่วยกับแปดหน่วย
ที่จะถ้วยเอาไว้
เอาซื้อเอาเลย
ลงไว้แล้ว ถ้วยอันล่างซ้ำ
เขาบอก
เราสิซีมันต่ำถึงคำต้องสิเพชรแท้
อืม
เอา
เฮ็ดฮะ
ผู้ข้าวผู้ข้าวข้าวไม่เอาหมด
โอ้โห
อืม
อืมเอามาไหม
เอามาเข้าไปมั้ง
กินแรงแล้วแรงแล้ว
อืม ด่าแค่แมงวัน
ท้องในห้องเจ้าบ่
แม่เพิ่นหากับมาแตะปลูกสลีสนุกสักเครื่องแล้วยังไปปลูกช่วยเพิ่นพี่น้อง
เพิ่นแซ่บท้อง
มีสนอมซื้อตามมาสู่กิน
มาสลิปปลูกอยู่สวยร่วมบ่
นี่ไง
อืม
กินหนังมันก็แซ่บเลย
อืม พอเที่ยวแล้วมักเราอืมกอกอกองามคาเกคาเก็ตแล้วแซ่บ
หาปิ้งไม้ละแซ่บหนังมัน
อืมแล้วฮือกินข้าวแซ่บตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแซ่บ
ขอโทษด้วยพี่น้องเดินน้องแหวนตัวมา
มาเป็นให้เด้อ
เฮ้ย
ลงไปอ่ะอ่ะเอามาเคือน้อง
เออเมื่อไรได้
บ่มเก็บไปตู้ให้พลุงเลยค่ะ
เอาไปได้ก่อน
เออ พออีตู้ได้บ่ฮะ
ตู้พอคะแงะ
เออเออ
หาเป่ามะเขือขึ้นมาให้เราเนี่ย
มาเลยนะ
เผ็ดเนาะ
เวท ลงมาแบกน้ำมันได้ไหม แบกน้ำแหวนเนี่ย
เฮ้ยจ้ะ
น้ำมีระบายน้ำเริ่มบ่
เก็บผู้เดียวมันละอีเวนนะ
อืม เผ็ดมะเขือ
วันโพจ้ะ
ได้ใช่ไหมวะ
โอ้ยตายเพชรแล้วเนี่ยเห็นเป็นทงเป็นทงเราเป็นหนังตลาดนาโบเนี่ย
อ่า
อืม
หนังขายเองเนาะ
อืมโยโลขายบ้านเฮายังได้ค่ะ
เจ้าเขาซื้อหมื่นเทือนอ่ะมาฮะ
หมื่นเก้าพัน
สุดเลยฮะ
จะขายถุงหาพันหาพันตลาดนาโบค่ะ
เอาหาเข้าไปไหนวะ
อืมมันก็บ่แพง
กูใส่ไปเที่ยว
ก็เนาะ
น้องห้างหน้ากลางกู
อืม
อืม
ใส่ใส่ไป
หมกเพชรเอาไปน้ำ เอาปนเหนียวเห็นมะเขือผักน้ำ
อืม
เป็นยังไปขอเขา
อืม
อือ
บ่ไปบ้านนั้นนี่ เก็บของเพชรไป
ไปเปลี่ยนเอาข้าวมากิน
ให้พ่อนั่นไปหาให้ก็ได้
จะมีแต่ว่าเสี่ยวไม่มีบ่
ไปย่างรถเปล่า
มีอะไร
มีอะไร
อ่ะก็พอดีอะ
บ้านนี้นะบ้านบนมามาที่ในบ้านจ้ะ
บ้านของข้าเป็น
เชียงเล่เหรอวะ
เออ
เชียงเล่
อืมมาถึงแล้ว
อืม
เก็บมังเพชรไป
เอาปืนเข้าไปแถวนะ
เขาพอได้อยู่
เห็นนั้นบุ้ยข้าวเห็นนะ
อืม
เออของกินป่าน้อย เออสิป่าน้ำ สิให้บักซ้างลงไปเลยปลาให้ แต่ป่าไปเรียกข้าว
เออได้อะไร
อืม
แถวนั้นเอ้ยคงกินมา
ไอ้สาวไปขายแป๊บเดียวหนึ่งเมื่อข้าวป่า
ขโมยเข่า
อืมเข้า
ฮะ
เอาไปข้าวแต่ว่า
ร้ายเขา
พระเจ้าบอกเออข้าว
มีเพชรก็ไปปลูก
อืมเจ้าเขาไม่ยังกินฮะ
ของกินกับเจ้ามันหายากทางผม
อืม
มันก็บอกไกลน้ำเนาะ
นากับเจ้าหลาย คนหนึ่งเนี่ยคือห้าทุ่งหมดกับเจ้าเห็ด ครอบครัวหนึ่ง
มันเลย
แม่นไว้ทงทงนิดหน่อยสุดห้างว่าทงหลายนะของเจ้า ว่าทงซ้ำนี่โอ้ยเขาเขาบี้ซบใส่เวลาเขามาหา
มาพี่น้องแล้ว
เขาถือเอ็ดนาเป็นอาชีพเลยเนาะ
อืม
อืมขายน้ำขายลูกเงี้ยน
เฮ็ดเสยพี่น้องเลย
อืมบะแพ้มาในตอนประเดกค่ะ
เอาใส่นวมาก็ได้
นัวขนาดประเดกนี่ก็ได้
ได้ตอนนะ อย่าละเด้
อิ่มได้แล้วแรงได้
อืม
โอ้ไปเก้าโมงหมดเลย
จะอาบน้ำนอนแล้วแบบนี้
พี่จ้าที่ยากอีก
ฮะ อืม
ไม่อยาก
ไปแล้วก็กุ้งเมืองค่ะ
เออเฮ้ย
ไปไป
จะไปแย่งอันแกแย่งได้กินอิ่มมัน
อืม
มาแล้วที่แรงๆฮะเอาว่าฮะ
บ่แล้ว แรงแรงหมดแล้วบ่ว่าตอนแรง
ค่ำ
อ่ะ ยามมุ้งแล้วบ่เคยเนี่ย ลุงแล้วไปเจอ
เราบ่อยู่ละผู้จะเผ็ด เผ็ดน้ำเรา
มันขึ้นเมื่อสิ
แซ่บน้ำคลองแล้วบอก
เอออย่าละลงพาหลานแล้วไปอาบน้ำอยู่ลุ่มพุ่นละฮ้อน
ไปอยากไปอาบคลอง
น้ำคลอง
ไปละมือแรง
ไปเลย
ชั่วโมงอ่ะ
ไปก่อนรถไปงมหอยท่าเลย
ไปเลยบ่
ไปงมลงไปอืม
อืม
มือในเฮ็ดหลังคา
ไปงมหอยท่าเลยให้เราถ้าเราเห็นไหลจนเล่าเขาก็ได้
อืมเออนะฮะ อืม
เห็ดสมแห้งอ่ะมันเห็ดเติมแห้ง
ขอนอน
ลากันด้วยจ้าพี่น้อง
ร้านนี้กันนะ
<laughs> หาวิดีโอ <laughs> บ๊ายบายจ้า
เออก็จ้าพี่น้อง
ถ้าติดตาม
ฝากช่องกันได้พี่น้องเด้อ
คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
บ่าวสันลาวใต้บ่าวไล่พาม่วนพี่น้อง
ข้างหน้าตาอ้นนะพี่น้อง
บ่าวแพนคนขยันบ่าวแพนสาวนุกพี่น้อง
บ่ตกบ่ภาพไง
บอกกระโตเบาภาพเด้อ
บ่าวพาพาลุย
บ๊ายบาย
บ่ตัวตัวซิว
บ่าวโตด
กระโตซิวๆ